สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงเอกก็ อยู่นั่งขายขนมคือเก่าครับ บ่ได้ไปไส ขนมทุกอย่างนี่ก็ลุงเอกขายบ่แพงนะครับยี่สิบบาท ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้ครับเส้นตำบลห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นทางผ่านตรงห้วยจันทร์พอดีครับ แวะกันเข้ามาได้ ขนมทุกอย่าง ยี่สิบบาทมีขนมหยังแหน่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ นี่ตัวนี้ก็แซ่บคือกันครับนี่ อันนี้ห่อยี่สิบบาทครับพี่น้อง มีใส่สตรอเบอรี่ใส่ นมผสมช็อกโกแลต อันนี้ใส่ช็อกโกแลตครับเนี่ย อันนี้สตรอเบอรี่เอ่ออันนี้รสส้มนี่แซ่บๆคือกันครับยี่สิบบาทครับพี่น้องเบิ่งกันห่อใหญ่บ่ครับเนี่ย ยี่สิบบาทครับห่อใหญ่ๆอันนี้ก็ยี่สิบบาทกันคือกันครับพี่น้อง มีมีหลายรสชาตินะอันนี้รสทุเรียนรสครีมธรรมดา ตัวใดนอนครีมทุเรียนอ่านี่ครับทุเรียน อืม ห่อละยี่สิบบาทครับพี่น้องมันนะ มาก่อขายครับได้เล็กได้น้อยก็เอาบ่สู้ชีวิตกับจักเสียดยังกินครับพี่น้อง นี่อันนี้ช็อกโกแลตครับนี่พี่น้องขายดีคือกัน อืม อืม ยี่สิบบาทครับมาซอยสนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อทางผ่านตรงห้วยจันทร์ อ่าอันนี้ก็ยี่สิบบาทครับพี่น้องนี่ ทองม้วน อืม ยี่สิบบาท อันนี้ก็ยี่สิบบาทคือกันครับพี่น้อง รับเขามาขายนะครับยี่สิบบาท แซ่บๆครับพี่น้อง นี่ขนมเพชรขนมพลอยครับเขาเอิ้นขนมเพชรขนมพลอย อ่า ยี่สิบบาทคือกันครับพี่น้อง อันนี้ก็แซ่บๆครับพี่น้อง นี่โรตีทอดกรอบบอกเอิ้น ยี่สิบบาท ผ่านมากก็แวะเข้ามาได้ครับทางไปตรงห้วยจันทร์ช่วงนี้โควิดนำ การเดินทางอาจจะบ่สะดวกต้องระมัดระวังนะพี่น้องเด้อ อ่า อันนี้ก็ยี่สิบบาทครับเนี่ย ใส่สับปะรด อันนี้ก็ยี่สิบบาทครับเนี่ย ขายกันบ่แพงครับพี่น้อง กำไรเล็กๆน้อยๆพออยู่ได้ก็ดีใจแล้วครับ ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ อันนี้เว้ยอยากนำเสนอแห้งครับพี่น้องยี่สิบบาท ขนมพิงหน่อย รสชาตินี่สุดยอดเลย อมไปดำละลายในปากครับเนี่ยยี่สิบบาทครับพี่น้อง อันนี้เผือกครับเผือกขนมเผือก ยี่สิบบาทเช่นกัน ช่วงนี้ก็ขายยากนะครับจักหน่อยสถานการณ์โควิด พี่น้องหลายๆคนก็บ่ได้ออกไปไสนะครับ ขนมกล้วยยี่สิบบาท